เขาถามว่า เราขับรถ ทุกพ่อแม่ของเรามะปะของเรา เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ จนทำให้ คนที่เราทุกข์นะไม่ว่าจะเป็นปะหรือมะเราก็ตาม เสียชีวิตไป คำถามก็คือ เราจะกินซากาของเขาได้ไหม และเราต้องถือศีลอดติดต่อกันสองเดือนด้วยไหม อ่าเป็นคำถามที่ทุกทุกคนอยากจะรู้ทุกคนอยากจะทราบ พี่น้องครับ ผม ก็จะตอบตามวิชาการที่ผมได้ร่ำเรียนมาเกินกว่านั้นผมก็ไม่กล้า พี่น้อง ด้วยอาศัยเดิม คำสั่งของอัลลอฮ์คำสั่งจากหะดีษจากอัลกุรอาน อาศัยเดิมนะครับ ศาสนาจะถือผิดหรือถูกอยู่ที่เจตนาของหัวใจนั่นคืออาศัยเดิม อ่า มากาซาบัตกุลูบุกุม สิ่งที่หัวใจเรานี้เนี่ยเจตนา ทำแล้วด้วยหัวใจรู้ผิดชอบชั่วดีมีสติสัมปชัญญะไม่มีใครบังคับ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่ เราไม่ได้เจตนาทำ ไม่ได้เจตนาก่อ เราจะไม่มีความผิด ทีนี้นั่นคืออาศัยเดิมของไอดอลในหลักศาสนานะครับ ทีนี้ ส่วนประเด็นที่พี่น้องถามว่าเราทุกมะของเราจะด้วยรถเครื่องหรือรถยนต์หรือซาเล้ง หรือ ทุกปะของเราก็แล้วแต่ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจนปะเราก็เสียชีวิต เขาถามว่า พี่น้องคอมเมนต์ถามว่า เราจะกินซากาเขาได้ไหม นั่นคำถามแรกและเราจะต้องถือศีลอดติดต่อกันสองเดือนด้วย ด้วยไหม น้องครับ อิหม่ามชาฟิอีของเรารอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลารอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ย การฟัตวาของอิหม่ามชาฟิอีนี้ ถ้าด้วยอัสบับของเรา การเสียชีวิตของบุพการีด้วยอัสบาบของเรา ต้นเหตุมาจากเรา ถ้าเราเจตนาฆ่า หนึ่ง ซากาก็กินไม่ได้ สองบาปเราใหญ่มาก สาม ต่อหลังจากที่ฆ่าแล้วเนี่ย เราทำอิบาดัตอย่างมากมาย ขึ้นตาชั่งวันอาคิเราะห์ บุญเราจะมากกว่า บุญเราจะมากกว่าบาปนี้แทบเป็นไปไม่ได้ ส่วนกรณีที่เราไม่ได้เจตนาฆ่า เราทุบไปเขาไว้วานว่าไปเยี่ยมญาติตรงนั้นหน่อย เห็น เปาะลงของท่านไม่ไม่สบาย เห็นสู้ของท่านไม่สบายเราก็ทุบไป ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าเรารักด้วยซ้ำไปปะเรามะเรา ด้วยสาเหตุปะเรามะเราก็เป็นคนดีอิลาอิบาดัตก็ไม่ขาด แต่ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ในแง่ที่เป็นต้นเหตุเขาเรียกแต่ไม่ใช่ไม่ใช่มีหัวใจจะฆ่านะนะต้นเหตุ เป็นอัสบาบของการขับรถใครเป็นคนขับเราล่ะใช่ไหมครับ หนึ่งเราไม่บาปกรณีนั้นเราไม่บาป สอง อ่า ขึ้นตาชั่งวันอาคิเราะห์ความบาปจุดนั้นเราไม่มีเลยถ้าเราเป็นคนอิบาดัตยังไงผลบุญจะต้องมากกว่าบาปเพราะเราไม่ได้ทำบาป ส่วนในแง่สากล อิหม่ามชาฟิอีว่าเรากินไม่ได้ โอ้แล้วทีนี้ไม่สงสารเขาอ่ะ ถ้าเราคิดเนี่ยมันก็น่าสงสารนะแต่ในหลักชาเราะห์มากินไม่ได้ แต่ชาเราะห์ก็ไม่ได้ปิดประตูสักสี่ด้านสักทีเดียวในแง่สากลกินไม่ได้นะครับพี่น้องฟังให้ดีนะ แต่สามารถรับ ความน่าสงสารที่พี่น้องยื่นมือมาให้ยังไงครับ อ่ะสมมุติ เรามีพี่น้องห้าคนสมมุตินะครับ อ่าเราเนี่ยอ่ะตีไปคนกลางคนที่สาม มีพี่ สองมีน้องอีกสองเราคนกลาง ทีนี้ทรัพย์สินของป้าเรานี้ สมมุติว่ามีที่ดินห้าสิบไร่อ่าที่สมมุติ มีตังอยู่ห้าแสน สมมุตินะครับ เราเป็นคนทุกข์ไปเพราะว่าปะว่า อ่าเฮ้ยยูซุฟทุกปะไปไปเล่สู้มึงหน่อยดิเห็นว่าสู้ไม่บาย อ่าไม่เห็นมาบ้านสองสามวันแล้วนี่ได้ข่าวว่าไม่บาย อ่าเราก็ทุกข์ไปแล้ว ทีนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไอ้ขี้เมาขับรถกระบะ สี่ซ้ายสี่ขวาป้างชนท้าย ปะเราเสีย เรากินซากาปะเราไม่ได้จริง แต่ถามว่าอิจมะอิจมะอุลามะไม่ไม่ใช่อิจมะแต่จะบอกฮุกกมเกามุตามะและคำพูดอิหม่ามชาฟีอีมัซฮับของเรานี่กินไม่ได้จริงๆทีนี้เมื่อเราไม่มีสิทธิ์กิน สี่คนนี้มีสิทธิ์ น้องเราสองคนมีสิทธิ์กินพี่เราสองคนก็มีสิทธิ์กิน เข้าใจนะครับ ทีนี้เมื่อแบ่งสรรปันส่วนอ่ะพี่ได้เท่านั้นพี่คนนั้นได้เท่านี้น้องคนนั้นได้เท่านี้น้องคนนั้นได้เท่านี้ มะได้เท่านี้ แต่พี่ที่ได้ซากามานั้น ในหลักชะเราะห์ สุนัตให้แบ่งสรรปันส่วนให้กับคนที่กินซากาด้วยตรงไม่ได้ อ่า สมมุติว่าพอแบ่งกันแล้วเนี่ย สี่คนที่เหลือเนี่ยได้คนอ่าได้คนละแสนห้าแสนห้าแสนห้า ที่ดินคนละ อ่าสิบไร่สิบไร่สิบไร่ สี่คนพี่น้องนะสุนัตให้กับคนที่ ทุก ปะ ไปส่งบ้านสู้เมื่อกี้เนี่ย อาจจะให้คนละ อ่าคนละสองสามหมื่นคนละสองสามหมื่น อ่าแล้วก็สละที่คนละไร่สองไร่ ส่วนจะกินซากาโดยตรงนั้นไม่ได้ นี่คือในหลักวิชาฟิกที่บอกทำไมอ่ะถามว่าทำไม ถึงกินซากาไม่ได้ทั้งที่เราไม่ได้เจตนาฆ่าแต่มันเป็นอัสบับ ของการขับรถ ของเรา แล้วถามว่าแล้วทำไมให้อ่าเมื่อกินซากาไม่ได้ทำไมคนอื่นที่ได้ซากาแล้วทำไมให้ยื่นมือเข้าช่วย เพื่อสมานความเป็นพี่น้องให้มันแน่นแฟ้นจะบ่งบอกว่าพี่กับน้อง เกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน นี่เท่ากับน้องคนกลางนี้กำลัง เจอวิบากกรรม เมื่อเจอวิบากกรรมเจอ เกิดความทุกข์ร้อน คนที่มีโอกาสยื่นมือเข้าไปช่วย ก็ศาสนาใช้ให้ช่วย เข้าใจนะครับ เราอย่าละโมบและอย่าไปสมน้ำหน้าสมน้ำหน้ามึงไม่ได้กินกว่าให้แม่ของกูอย่าทำอย่างนั้น อ่าเพราะสิ่งนี้เขาไม่ได้เจตนาที่จะให้เกิด เพราะอุบัติเหตุใครบ้างรู้ล่วงหน้าไม่มีใครรู้ใครบ้างอยากจะให้เกิดกับตัวเองไม่มีใครอยากให้เกิดใครบ้างอยากให้เกิดกับปะมะตัวเองก็ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เมื่อมีการเกิดต้องทำลักษณะอย่างนี้นะครับ ความเป็นพี่น้องจะได้กลมเกลียวจะได้สมัครสมานสามัคคี เข้าใจนะครับแต่ในแง่โดยตรงซากาเนี่ยไม่ต้องแบ่งให้เขาเขากินไม่ได้จริงๆอันนั้น อ่าและเราอย่าไปขี้ชิด แม้กระทั่งกับน้องเองบางเองที่ตกรับการลำบากทั้งที่เราได้ได้เป็นกอบเป็นกำยังขี้ชิดจะให้อย่าทำอย่างนั้น อ่าเพราะถ้าเกิดเราขี้ชิดในลักษณะอย่างนั้น ซากาที่เราได้มาไม่นานวันมันจะร่อยหรอร่อยหรอร่อยหรอโดยมีความจำเป็นตลอดเวลา มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น มีความจำเป็นที่จะต้องขายที่จำเป็นจะต้องจำนำที่ สารพัดความจำเป็นสาเหตุอะไรนะ ความบารอกัตมันไม่มี พี่น้องครับความบารอกัตนี่สำคัญนะครับพี่น้องอย่ามองข้ามนะครับความบารอกัต เมื่อมีความบารอกัตไม่ว่าอะไร มันจะอยู่นานและจะให้ประโยชน์ถ้าไม่มีบารอกัตต่อมีมาก อยู่ก็ไม่นานมันอยู่ไม่นานและมันไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับเจ้าของเลย พี่น้องลองสังเกตดูกันแล้วกัน คนที่ทำมาหากินด้วยสุจริตหรือพูดอีกอย่างก็คือสุจริตชน ที่สุจริตจริงๆนะอ่า เขาทำงานแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีได้ไม่ใช่กี่บาท นี่คือความจริงนะครับ แต่เขาอยู่พอ อยู่พอดีกินพอดี ยังมีเหลือนะในแต่ละปีนะ ถึงจะไม่มากยังมีเหลือ แต่ในขณะเดียวกันคนที่ทำอาชีพทุจริต ของฮาราม ขายก็ขาย ฮารามซื้อก็ซื้อ ฮารามครอบครองก็ครอบครองฮารามเอาก็เอา ได้เยอะนะครับคนเหล่านั้นได้เยอะรายได้ รายได้สีเทานี่เยอะเยอะเอาการทีเดียว แต่ ใช้จ่ายนั้น เกือบเกือบจะ เท่ากันเลย ช่อมาแสนหนึ่งก็ต้องจ่ายแสนหนึ่งดีดีไม่ดีเนี่ยมากกว่าแสนด้วยซ้ำไป และที่สำคัญคนอยู่ในลักษณะนั้น จะมีความรู้สึกขี้คร้านที่จะเรียนศาสนาขี้เกียจที่จะทำอิบาดะห์ซอโฮไม่เคยทำอัสรีไม่เคยปฏิบัติมักริบก็ไม่เคยเห็น นี่คือความเป็นจริงนะครับ สาเหตุอะไรนะเพราะครอบครองและกินดื่ม แม้กระทั่งความคิด ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ฮาลาล กินของฮารามฮาลาลตรงไหนดื่มของฮารามฮาลาลตรงไหน อ่า แม้กระทั่งคิดคิดแต่ของฮารามฮาลาลตรงไหนคิดของฮาราม พี่น้องต้องเข้าใจศาสนานะครับ เมื่อรู้สึกขี้เกียจจะเรียนอิบาดัตก็ขี้เกียจจะทำความดีก็ขี้เกียจจะคิดสิ่งดีๆก็คิดไม่ออกเมื่อใจมันสกปรกความบาปมันคลุมทั้งใจมันคิดดีไม่ออกเหมือนคนบ้าบอกทางไม่เป็นนี่คือความจริงนะสังเกตดูกันแล้วกันพี่น้องอ่าฉะนั้นถึงน้อยก็ไม่ว่าให้มีบารอกัตอย่างน้อยไม่ได้ร่ำรวยกับเขาฮะแต่เราใจเรามีความสว่างอยากจะเรียนศาสนาถ้าเราเป็นคนรู้ก็อยากจะสอนศาสนาถ้าเป็นคนไม่รู้อยากจะเรียนศาสนาและขยันอิบาดะห์หัวใจก็จะไม่แข็งกระด้างแต่ถ้ากินของฮารามกระด้างแน่นอนนอกจากขี้เกียจเรียนแล้วอิบาดะห์ก็ขี้คร้านหัวใจก็กระด้างเขาเอ่ยถึงนรกมันยิ้มแฉ่งมารู้สึกกลัวไหมเขาเอ่ยถึงสวรรค์มันอย่าหารู้สึกอยากได้ไหมนั่นคือคนหัวใจกระด้างหัวใจมนุษย์นะครับถ้าคลุกคลีแต่ของสกปรกมันจะด้านไปเรื่อยด้านไปเรื่อยด้านไปเรื่อยจนอัลลอฮ์ยกตัวอย่างในอัลกุรอานว่ามนุษย์ที่หัวใจแข็งเนี่ยจะแข็งกว่าก้อนหินซะอีกอ่าเอาอาชัดดุกัสวะที่ในอัลกุรอานบอกมันแข็งอย่างกับก้อนหินมีน้ำซ้ำมันแข็งกว่าซะอีกอ่านั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวนั่นคือคำถามแรกของวันนี้คำถามอ่าส่วนอ่าอีกคำถามหนึ่งยังไม่ได้ตอบแล้วถามว่าเราจะต้องถือศีลอดสองเดือนติดต่อไหมติดต่อด้วยไหมอันนี้ไม่มีนะครับคนที่จะถือศีลอดติดต่อสองเดือนหนึ่งกรณีคนอ่าคนที่มีความสุขกับภรรยาในเดือนรอมฎอนเข้าใจนะครับโดยที่ตัวเองเสียบวชตัวเองบวชอยู่เดือนรอมฎอนนะแต่เพิ่งได้เมียเดือนชะบานยังเข้าใหม่ปลามันอยู่เลยหาได้เมียสิบห้าชะบานผ่านไปสิบสี่ สิบห้าวันเข้ารอมฎอน วัยนั้นวัย วัยชนิดที่ว่ามองตานั่นแหละ หากมองตาก็ก็ ชี้ตรงแล้วนั่น เลยพอกลางวันนี้อดใจไม่ไหว ถือศีลอดอยู่และเสียศีลอดด้วยการหาความสุขนั่นแหละ นั่นแหละต่อให้ถือศีลอดชะรอยนี้มุตตาบิไอนี สองเดือนติดต่อกันส่วนกรณีอุบัติเหตุสาเหตุอุบัติเหตุของการเสียชีวิตคนอื่น อุลามะไม่ได้บอกแบบนั้น ถึงแม้ว่าบางคนว่าเออต้องติดต้องบวชต้องถือศีลอดด้วยสองเดือนสองเดือนติดต่อกันนั่นคือความเข้าใจของเขานะครับ ความเข้าใจของเขาเป็นอย่างนั้นเยอะแยะไปที่เขาที่เขาเข้าใจเองในยุคสมัยนี้เยอะแยะไป เลยครูเราสอนแบบไหนอธิบายแบบไหน เราเอาตามนั้นแหละเพราะคนที่เราฟังมาตอนหลัง ความรู้ไม่ได้เท่าไม่ได้ครึ่งของครูพวกเราหรอก อ่า นี่คือความจริงนะครับ ไม่ว่าจะในแง่คนที่บาตายดุอากุนุนอ่านไม่ได้บิดอะห์ ไอคนที่ว่าอ่านไม่ได้บิดอะห์ความรู้เทียบกับตัวครูเราได้ ครึ่งหนึ่งได้ไหมล่ะหนึ่งในสิบก็ไม่ได้อย่าว่าแต่ครึ่งหนึ่ง แล้วเราจะทิ้งการฟัตวาการการสอนของครูและไปยึดกับคนแบบนั้น เราไม่เสี่ยงครับเราไม่เสี่ยงแน่นอน เช่นเดียวกันที่เขาฟัตวาทำมอลิดไม่ได้บิดอะห์ ฮาราม กินอาหารในงานมอลิดบาปใหญ่กว่าผิดประเวณีเสียอีก นั่นเป็นความรู้ที่เราแก่แล้วเนี่ยต่อเพิ่งได้ยิน ทีนี้ตัวครูเราทุกคนที่สอนว่านบิดอะห์ฮะซะนะห์สุนนะห์ ทีนี้เราจะทิ้งการฟัตวาของโต๊ะครูเราที่เรียนสี่สิบปีและไปยึดการฟัตวาคนเรียนสามัญหรือไปยึดการฟัตวาของคนเรียนสี่ปีอย่างนั้น จะโละทิ้งของเดิมมายึดของใหม่อย่างนั้น เราทำไม่ลงหรอกครับนี่ก็เหมือนกัน ฉะนั้น ฮูกมเดิมที่เขาฟัตวาสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลาพันกว่าปีเรียนให้ดีเรียนให้ชัด ไม่เช่นนั้น เราอาจจะเสียถ้าพลาดพลั้งไป อ่า